อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
รู้แล้วก็ใจหายสาเหตุที่ดริงค์วอเตอร์ในวัย สามสิบ ต้นๆ ต้องแขวนสตั๊ด แฟนเลสเตอร์หลายคนคงได้รู้ข่าวแดนนี่ ดริงค์วอเตอร์กองกลางชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกแขวนสตั๊ดไปในวัยแค่ สามสิบสาม ปีเท่านั้น แน่นอนว่าเร็วมากไปสำหรับนักเตะยุคนี้ แต่ในความจริงค่อนข้าง dark เลยล่ะ เมื่อเขาไปออกรายการ It's Time to Talk เล่าเบื้องหลังของการแขวนสตั๊ดในครั้งนี้ว่า หลังจากคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเขาก็ปล่อยจอยกับชีวิตนักเตะอาชีพมากเกินไปจนร่างกายพัง จิตใจพัง และที่สำคัญรายได้ก็พังตามไปด้วย หลังคว้าแชมป์กับเลสเตอร์ และถูกเรียกว่าตำนานของทีม ดริงค์วอเตอร์ก็สร้างปัญหาให้กับตัวเองมากมาย เมาและขับ ทะเลาะวิวาท และเคยต่อยกับเพื่อนร่วมทีม สมัยเล่นกับแอสตันวิลล่าจนสุดท้ายไม่มีทีมเล่น และจากนั้นเงินที่เคยสร้างมาก็หดหาย จากการทำร้านอาหารและขาดทุนไปกว่า แปดแสน ปอนด์ จนกระทั่งตอนนี้แดนนี่มีหนี้ในระบบหลังแขวนสตั๊ดกว่า หนึ่งล้านสองแสน ปอนด์ หรือกว่า สี่สิบแปด ล้านบาท นี่คือเงินที่เยอะมากสำหรับคนที่ไม่ได้มีอาชีพเป็นนักฟุตบอลแล้ว และเจ้าตัวก็สารภาพว่าในอดีต เขาคิดและทำสิ่งผิดๆมามากมาย จนตอนนี้ได้พบสัจธรรม พอชีวิตเป็นเกมยาว ความสำเร็จชั่วข้ามคืนอาจไม่มีค่า หากไม่รักษามาตรฐานตรงนั้นเอาไว้ รู้ตัวอีกทีดริงค์วอเตอร์ก็ต้องมาใช้หนี้ก้อนใหญ่ โดยที่การเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกช่วยอะไรเขาไม่ได้เลย ได้แต่ขอส่งกำลังใจให้กับแดนนี่หนักๆ ช่วงหลังข่าวแกหายไปจากหน้าสื่อ จนกระทั่งมาเปิดอกในตอนนี้ สีหน้าแววตาดูแล้วน่าจะผ่านเรื่องราวชีวิตที่หนักหน่วงน่าดู สุพนัทคึกพร้อมช่วยช้างศึกหวังทะลวงตะข่ายจีนและสิงคโปร์ หลังจากสุพนัทเหมือนตากองหน้าวันเดอร์คิดวัย ยี่สิบเอ็ด จากทัพช้างศึก ได้โอกาสลงประเดิมสนามให้กับโอเอสลูเวนต้นสังกัดในศึกจูปิแลโปรลีก ลีกสูงสุดของเบลเยียมเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ในเกมที่พ่ายกับเวสเตอร์โล สองศูนย์ ส่งผลให้มีโอกาสขอใบอนุญาตทำงานของอังกฤษ Work Permit ผ่านเรียบร้อย จากคะแนนผ่านเกณฑ์แล้ว และได้ลุ้นย้ายไปร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในช่วงเปิดตลาดซื้อขาย สำหรับแบงค์สุพนัทเหมือนตามีชื่อติดทีมชาติไทย ชุดทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง กลุ่ม สี่ สอง นัดแรกที่จะพบกับจีนและสิงคโปร์ เปิดเผยว่าการได้ลงสนามกับ โอ เอส ลูเวนชุดใหญ่ ช่วยตนมีความมั่นใจมากขึ้น ก่อนจะมาร่วมทัพทีมชาติไทย ซึ่งส่วนตัวรู้สึกดีใจทุกครั้งที่มีชื่อติดทีมชาติไทย และรายการนี้เป็นรายการสำคัญอย่างยิ่ง ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ซึ่งเป็นความฝันของนักเตะหลายคนที่ได้ลงเล่นในรายการนี้ สภาพร่างกายของตนเองในตอนนี้เพิ่งจะหายเจ็บกลับมา แต่ก็พร้อมเต็มร้อยแล้ว แล้วยิ่งได้โอกาสลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ ทำให้ตนมีความมั่นใจมากขึ้น และตอนนี้กำลังทำงานได้อย่างหนัก เพื่อให้ได้โอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เริ่มนับหนึ่งได้แล้ว เป้าหมายแน่นอนว่าผมอยากยิงประตู และช่วยทีมคว้าชัยชนะให้ได้ทั้งสองเกมตามโปรแกรมของเรา ซึ่งแน่นอนเราไม่สามารถประมาทใครได้ เพราะทุกเกมทุกแต้มมีความหมายสำคัญกับพวกเราอย่างมาก ฝากแฟนบอลเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และหวังว่าในเกมแรกที่จะเจอกับจีน จะมีแฟนบอลเข้ามาชมเต็มสนาม มิสซี่กูดวิลกองหน้าเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงผิดหวังที่ไม่สามารถพาทีมเอาชนะลิเวอร์พูลในศึกวิเมนซูเปอร์ลีกได้ แต่ก็พอใจที่ตัวเองยิงประตูได้ในเกมดังกล่าว เลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงออกไปเยือนลิเวอร์พูลที่เพนเทนพาร์คก่อนโดนขึ้นนำไปก่อนจากเมลิซา รอรี่ในช่วงต้นครึ่งหลัง แต่มิสซี่กูดวิลก็ยิงตีเสมอให้ทีมได้ในนาทีที่ ห้าสิบห้า เกมทำท่าจะจบลงด้วยผลเสมอ แต่มารีลิเซเตอร์โฮบิงเกอร์มายิงประตูชัยให้เจ้าบ้านในช่วง ห้า นาทีสุดท้าย จบเกมเลสเตอร์สาวพ่ายกับหงแดงสาวไป หนึ่งประตูต่อสอง พวกเรารู้ดีว่าเราเล่นไม่ได้ตามมาตรฐานของเรา แต่ฤดูกาลยังอีกยาวไกล เรายังมีเกมให้เล่นอีกเยอะ ดังนั้นเราต้องกลับไปดูข้อผิดพลาดและเดินหน้าต่อ น่าผิดหวังที่เสียประตูในช่วงต้นครึ่งหลัง แต่เราก็สู้ตามตีเสมอจนได้ มันน่าเจ็บปวดที่เรามาเสียประตูในช่วงท้ายเกมอีกครั้ง เรารู้ดีว่าเราเล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่ ไม่ได้เล่นตามที่เคยทำได้ แต่ทุกคนจะกลับไปดูเกมและผลักดันตัวเอง เพื่อทำผลงานให้ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ แม้ทีมจะพ่าย แต่ประตูที่เกิดขึ้นทำให้ถือเป็นลูกที่สองในลีกสูงสุดของอังกฤษ หลังจากก่อนหน้านี้ ดาวยิงทีมชาติอังกฤษชุดเล็ก เคยยิงใส่ลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลก่อนมาแล้ว